สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้แอดมินก็จะพามาชมเกมออนไลน์เช่นเดิมนะครับ เกมเร็ว ห้า นาทีนะครับ เล่นกับผู้เล่นประมาณ เรตติ้ง หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ สีเหลือง ประมาณนี้นะครับ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย ช่วงนี้นะครับ มาดูเกมนะครับ แอดมินเล่นฝั่งสีดำนะครับ เป็นเกมสั้นๆนะครับ จบ ไปเพียงไม่กี่ move นะครับ สามสิบสอง move นะครับ เป็นรูปแบบของเหมือนจะเป็นม้าขวานะครับ มันก็เลยเปิดเป็นเหมือนจะม้าขวา แต่พอดีสีขาวเล่นเบี้ยตัวนี้นะ ไม่ค่อยมีคนเดินเท่าไหร่นะ แต่สมัยยุคก่อนๆยุคเก่าๆก็เดินกันเยอะนะรูปนี้เบี้ยแบบเนี้ย ไม่ใช่ม้ามังกรนะ แต่ทรงเบี้ยคล้ายๆม้ามังกรนะครับ แต่เป็นออกเป็นอาจจะออกเป็นม้าเทียม หรือม้าขวานะครับ ประมาณนี้ สีดำไม่สนใจนะครับ ไม่เล่นข้างๆนะ เล่นตรงกลาง เปิดเลยนะครับ เพราะว่าจุดอ่อนเห็นไหม center เร็วกว่า กินกิน ทีนี้ ถ้าใช้ม้ากินมันก็ ดูไม่ไหวนะ ไม่เร็วนะครับ เลยต้องใช้โคนกินนะครับ แต้มนี้ ทีนี้สี สีขาวเล่นเบี้ยตัวนี้มาเพื่อจะกินและสร้างแท่นนะครับ ดำก็เลยกินออกไปก่อนนะครับ แล้วก็ แทงเบี้ยตัวนี้ไว้นะครับ ก็เท่ากับเสียเปรียบเบี้ยนอกเบี้ยในนะครับ แต่ตัวมัน ขึ้นได้แล้วตัวนี้ก็เป็นเป้าอยู่นะครับ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู โอเคนะ ตรงนี้ กินออกนะครับ แล้วก็แทงไว้ แล้วก็คนไปกินเลย รีบไปกินเลยนะ จังหวะนี้ให้ม้าไปกินเพราะว่าตัวนี้เป็นเป้านะ เห็นจังหวะพอดีนะ แล้วก็ม้าไปจับ สีขาวพลาดนะ เป็นเกมเร็วก็เลยโดนลูกข้ามตั้งแต่ต้นเกมนะครับ ถามว่าตั้งใจหรือไม่ อาจจะตั้งใจนะครับ เพราะว่า กลัวเสียเบี้ยตัวนี้นะ คุมไม่ได้แล้ว มันก็เลยเป็นม้ากับ น่าจะตั้งใจนะ เป็นม้ากับเรือมันก็ตั้งแต่ต้นเกมก็น่าจะยากหน่อยนะฮะ แล้วก็เปิดคลองเรือเลย เนี่ยครับตรงนี้ แล้วก็บีบมา โดยใช้ความได้เปรียบของสับหมากก็คือเรือกับม้านะครับ ก็ไม่มีอะไรมากฮะ แลกตัวให้หมดนะ สูตรเดิม <laughs> สูตรนี้ใช้ได้ครับ แลกตัวให้หมด แล้วก็เรือออก ทีนี้ ตรงนี้ก็ได้เรือออกแล้ว เห็นไหมได้เป็นลุก แต่ไม่ควรกินนะ กินแล้วมันเรียกตัวก็ ถอยดีกว่า ถอยมาตั้งหลักใหม่ สร้างแท่นนะ ให้ให้เขาทิ่มมาแล้วก็เราก็สร้างแท่นแล้วขึ้นไปใหม่นะครับตรงนี้ ค่อยๆขึ้นไปใหม่ ยึดยึดคลองนี้ไว้ แล้วกลับไล่ก็กลับไปนะตรงนี้ก็โต้กลับทีนี้โต้กลับก็ น่าจะ น่าจะยอมนะเพราะว่า โคน ถอยไปแล้วก็โดนม้าไล่ ทีนี้ก็จะเป็นโคนกับ โคนกับเรือแล้ว แล้วก็เบี้ยอีก สี ขาวจึงยอมแพ้ไปนะครับในตาตานี้นะครับ มาดูจุดเปลี่ยนจุดน่าสนใจของเกมเกมนี้ที่นำมาให้ดูนะครับเพราะว่า ไม่ค่อยเห็นแล้วนะ รูปเกมแบบนี้น้อยละช่วงหลัง แต่ยุคก่อนๆยังเห็นอยู่นะครับรูปแบบ รูปแบบม้าเนี่ยฮะม้ามังกรนะเบี้ยอย่างนี้นะครับ ปกติจะขึ้นตัวนี้มันก็ ช้าแล้วพอตัวช่วงหลังเราเล่นแบบนี้รู้สึกว่ามันเร็วนะตัวใช้งานได้เร็วนะ สมัยก่อนยุคก่อนอาจจะต้องเล่นตัวนี้นะครับ จี ห้า แล้วค่อย อะไรประมาณนี้นะออกข้างๆไป นี่เปิดตรงกลางนะ แล้วก็เอาตัวใหญ่ขึ้นไปใช้นะครับตรงนี้ ตรงนี้จะสร้างแท่นก็กินอีกนะ คือหมากรุกยุคนี้มัน ใช้ความไวอย่างเดียวนะครับตรงนี้ นอกในอาจจะเสียเปรียบบ้างนะครับแต่ตัวเราได้ใช้ตัวเราไม่ติดนะ เห็นไหม เป็นจังหวะเบี้ยเป็นเป้าเอาม้าไปกิน นะจังหวะนี้แค่นั้นเองตรงนี้ สี สีขาวถ้ายอมเสียเบี้ยก็คู่คู่ริมก็จะแรงอันนี้ถ้าไม่ยอมนะยอมเสียเรือกับม้า เรือกับม้านี่หนักนะ ลบสองนะใช่ไหมประมาณลบสองนะ อันนี้ เบี้ยตัวเดียวก็ไม่ถึง ยอมเสียเบี้ยถ้าพูดถึงนะยอมเสียเบี้ยยังดีกว่า แล้วก็ตั้งรับให้ให้แน่นมันก็ยังพอได้นะแลกตัว เบี้ยตัวเดียวนะ แต่มันเป็นคู่แค่นั้นเอง ถ้าลักษณะนี้ต้องยอมเสียเบี้ยนะอย่าไปยอมเสียเรือกับม้านะมันมันหนัก ยังไงก็สู้เรือไม่ได้นะ ไปปลายเรือเก็บกินหมดครับเบี้ย ครับที่นำให้ดูก็ประมาณนี้นะครับ ก็จบลงไปหนึ่ง เกมนะครับสำหรับม้า อะไรดีรูปนี้ม้าขวา ปะทะ ม้ามังกรแล้วกันนะส่งม้ามังกรนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเลยนะครับ สวัสดีครับ